วันที่ผมก้าวเข้ามาสู่การเมืองผมต้องไปขอคะแนนเสียงกับพี่น้องประชาชนผมได้สัมผัสชัดเจนกับพี่น้องจำนวนมากที่เป็นคนจนเมือง ที่อยู่บนความยากลำบาก ที่อาจจะกล่าวได้ว่าคุณภาพชีวิตอาจจะต่ำที่สุดผมไม่เคยลืมความทุกข์ยากเหล่านั้น คุณไม่เคยลืมแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าทุกข์ยากขนาดนั้นมันทุกข์แค่ไหน คุณใช้คำพูดคุณพูดแบบนักการเมือง ว่าผมไม่ลืมความทุกข์ยาก ผมรู้ว่าคุณทุกข์ยากคุณรู้ได้ยังไง เพราะการกระทำที่คุณทำมาในรอบ2 ปีที่ผ่านมาแสดงว่าคุณไม่เข้าใจความทุกข์ยากประชาชนถ้าคุณเข้าใจความทุกข์ยากประชาชนอย่างน้อยที่สุดไอ้กระเช้านี้ต้องไม่ใช่700 บาทใช่ไหม ใช่ไม่ใช่พี่น้อง ผมไม่ลืมพี่น้องที่อยู่ในภาคกลางภาคตะวันออกซึ่งผมได้ใช้เวลาหลายต่อหลายครั้งในการไปเยี่ยม รวมทั้งจัดทำวาระประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องสังคมหรือเรื่องอื่นๆผมไม่ลืมพี่น้องชาวใต้ คุณไม่ต้องมาจำเขาหรอก เขาไม่อยากจำคุณอีกต่อไปแล้ว วันนี้เขาก็ชีช้ำจะกากเลือดแล้วจากคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ผมทราบว่าสิ่งที่พี่น้องชาวใต้ใฝ่ฝันที่เห็นที่สุดคือเรื่องการขอความเป็นธรรม และแน่นอนที่สุดสำหรับพี่น้องใน3 จังหวัดผมไม่ลืมครับว่าความฝันสูงสุดของท่านก็คือความสันติสุขความสงบสุขที่ท่านรอคอยที่จะให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของท่านอาโหหน่อย ผมไม่ลืมพี่น้องชาวเหนือ ที่ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนหลายต่อหลายครั้งทั้งยามที่ท่านมีความสุขยามที่ท่านมีความทุกข์เช่นช่วงที่ท่านประสบภัยพิบัติ หรือภัยธรรมชาติ และผมยังจำได้ว่า ในการหาเสียงครั้งที่ผ่านมาในภาคเหนือ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งตามรถหาเสียงและตะโกนกับผมว่าขอฝากบ้านเมืองไว้กับผมด้วย โอ้โห นี่ไงฝากเอาไว้แล้ว ของแพงคอร์รัปชันยกดินแดนให้เขมรนี่ไง เขาฝากให้ นี่ขนาดเขาฝากนะยังขนาดนี้ถ้าเขาไม่ฝากป่านนี้พวกเราเนี่ยไม่มีที่นั่งบนพื้นที่นี้แล้วนะเราต้องไปลอยคออยู่ในทะเลแบบพวกโรฮิงญาแล้วใช่ไหม โอ้อันนี้ผมรับไม่ได้จริงๆสำหรับพี่น้องชาวอีสานครับ 16-17 ปีบนถนนการเมืองผมไปเยี่ยมเยียนท่านหลายครั้ง ได้รับรู้ปัญหาความทุกข์ ความยากจนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ได้ร่วมปั้นข้าวเหนียวข้างเถียงนา โรแมนติกอิบหายเลย เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง ผมเตือนแล้ว พี่น้องสาวๆเนี่ยนะ เนี่ยสาวๆเนี่ยนะอย่าไปหลงเลยนะไอ้คารมคนรูปหล่อรู้เปล่า ปั้นข้าวเหนียวข้างเถียงนาหลับตาวาดภาพอภิสิทธิ์ใส่เสื้อหม้อห้อมคาดผ้าขาวม้านั่งบนคันนาปั้นข้าวเหนียว เอาแจกสิน้อง ปั้นข้าวเหนียวข้างเถียงนาที่สนทนากันที่ไร่มันสำปะหลังผมก็ไม่ลืม และผม อดไม่ได้ที่จะต้องเอ่ยถึง คุณยายเนียม ที่อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี ที่ครั้งสุดท้ายผมไปรณรงค์หาเสียงนั้น ท่านมอบแหวนวงนี้ให้กับผม และบอกผมว่า ยายมั่นคุณอภิสิทธิ์ให้กับคนอีสานแล้วเด้อ ผมไม่ทราบว่าคุณยายเนียมกำลังดูหรือฟังสิ่งที่ผมพูดอยู่หรือไม่ แต่อยากจะบอกกับคุณยายว่าวันนี้ที่คนที่รับแหวนจากท่านจะทำงานให้ท่าน ทำงานให้กับญาติพี่น้องของท่านทำงานให้กับชาวอีสานของท่านและคนไทยร่วมชาติของท่านอย่างเสมอภาคด้วยความทุ่มเทและซื่อสัตย์สุจริต เว้ย พี่น้องครับ อภิสิทธิ์ จนถึงวันนี้พิสูจน์ชัด เขาคือนักการเมืองคนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมใช่พี่น้อง เราไปหลงเข้าใจว่าเขาเป็นนักการเมืองที่ดี จริงๆแล้วเนี่ย บทบาททุกอย่างที่เขาทำเนี่ยไม่ได้ต่างกว่าละครน้ำเน่าช่องสามเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไม่ใช่พี่น้อง เน่าไม่เน่า